ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำเลมอน ดองน้ำผึ้งนะครับอันนี้เป็นเลมอนนะครับที่เราวันนี้เราใช้สองลูกนะครับ ก็ก่อนอื่นขั้นตอนแรกเลยเราก็ทำความสะอาดนะครับโดยการใช้เกลือขัดผิวนะครับ นี่ครับเกลือ ขัดถูๆเลยนะครับ เพื่อเวลาดองแล้วมันจะได้ไม่ขมนะครับ ขัดทั้งสองลูกเลยนะครับ ก็ขัดแล้วเราก็ ล้างน้ำนะครับ เราเติมน้ำเข้าไปครับ ครับตอนนี้เราล้างน้ำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ นี่ครับ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับ เราก็จะหั่นให้เสร็จเลยนะครับ ทั้งสองลูก ก็ตอนนี้เราหั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำ เลมอนที่เราหั่นนะครับ ใส่โหลนะครับ ให้ใส่เรียงมานะครับ นี่ครับใส่โหลได้แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนะครับ นี่ครับใช้น้ำผึ้งเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ก็บีบใส่ไปเลยนะครับน้ำผึ้ง นี่ครับบีบ บีบใส่ไปเลยนะครับให้หมดหลอดเลยนะครับ ก็นี่นะครับเสร็จแล้วครับ เลมอนดองน้ำผึ้งนะครับอันนี้เสร็จแล้วครับก็จะหมักประมาณสามวันนะครับ เราปิดฝาแล้วก็ไว้สามวันนะครับ นี่ครับ ก็เราจะมาผสมสามารถผสมกับน้ำโซดาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ